Coil Cool Clean FC-A Air Conditioner Cleaning น้ำยาล้างคอยล์แอร์สูตรช่วยฆ่าเชื้อโรค ชนิดล้างออก กลิ่นใหม่ ยูคาลิปตัส หอมแบบธรรมชาติ ใช้สำหรับล้างแอร์บ้านและแอร์รถยนต์ ได้ทั้งคอยล์ร้อนและคอยล์เย็น ซึ่งจะช่วยขจัดคราบสกปรก คราบฝังแน่น ทำให้ไม่เกิดตะกรัน ช่วยให้แอร์ไม่อุดตัน และประหยัดพลังงาน แถมยังช่วยฆ่าเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้อราอีกด้วย นวัตกรรมใหม่สำหรับคนชอบล้างแอร์ ช่างล้างแอร์ ราคาประหยัด แต่คุณสมบัติเพียบ ช่วยทำความสะอาดคราบสกปรก คราบตะกรัน คราบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วยฆ่าเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย แหล่งสะสมของเชื้อโรค ช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ กลิ่นอับชื้น กลิ่นหอมแบบธรรมชาติ ยูคาลิปตัส คุณสมบัติพิเศษ หนึ่ง ไม่มีส่วนผสมของโซดาไฟ สอง ไม่กัดหน้าฟินคอยล์หรือทำลายฟินคอยล์ สาม ใช้งานง่าย สะดวกต่อผู้ใช้งาน สี่ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน ห้า ล้างน้ำออกง่าย ไม่ตกค้าง วิธีใช้งาน หนึ่ง ฉีดน้ำเปล่าให้ทั่วทั้งคอยล์ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก่อนฉีดน้ำยาล้างคอยล์แอร์ เพื่อประสิทธิภาพในการล้าง สอง หน้างานสกปรกมาก สามารถใช้เพียวได้โดยไม่ต้องผสมน้ำ หรือผสมน้ำยาอัตราส่วน น้ำยา หนึ่ง ส่วน ต่อน้ำเปล่า หนึ่งถึงสอง ส่วน ฉีดให้ทั่วทั้งคอยล์ หนึ่งถึงสอง ครั้ง โดยทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที สาม ล้างด้วยน้ำเปล่า ให้คราบสกปรกออกจนหมด สี่ ทิ้งให้หน้าฟินคอยล์แห้ง สิบห้า นาที และเปิดใช้งานได้ทันที กรณีมีเครื่องเป่าลม หลังเป่าให้น้ำแห้งจากหน้าฟินคอยล์ สามารถเปิดใช้งานได้ทันที กรณีคอยล์ร้อนหรือแอร์รถยนต์ ทำการล้างด้วยวิธีเดียวกัน น้ำยาที่ผสมใช้งานแล้ว หากเหลือสามารถเก็บไว้ใช้ได้ มีอายุการใช้งานถึง สอง ปี สังเกตได้ว่าหลังล้างด้วย Coil Cool Clean หน้าคอยล์แอร์ของคุณกลับมาเหมือนใหม่เลยครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าทางเราได้เลยครับ